ทบทวนภาษาไทย คำที่หนึ่ง กระสับกระส่าย กระสับกระส่าย แปลว่า เร่าร้อนใจ ทนนิ่งเป็นปกติไม่ได้ คำที่สอง พระราชทาน พระ ราช ทาน แปลว่า การให้ของพระราชา เป็นคำราชาศัพท์ คำที่สาม พัฒนา พัฒ ทะ นา แปลว่า ทำให้เจริญขึ้น หรือดีขึ้น คำที่สี่ พิจารณา พิ จา ระ ณา แปลว่า ตรวจตรา คิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบ คำที่ห้า ภูเขาไฟ ภู เขา ไฟ แปลว่า ภูเขาที่เกิดขึ้นจากการปะทุของหินหนืด แก๊ส เถ้าธุลีภูเขาไฟ จากใต้เปลือกโลก คำที่หก ลำธาร ลำ ธาร แปลว่า ทางน้ำที่ไหลมาจากภูเขา คำที่เจ็ด วชิรญาณ วะ ชิ ระ ญาณ แปลว่า ผู้มีความรู้เฉียบคมดุจเพชร คำที่แปด วิจิตร วิ จิตร แปลว่า งามประณีต คำที่เก้า วิญญา วิน ญา แปลว่า สิ่งที่เชื่อกันว่ามีอยู่ภายในกายเมื่อมีชีวิต เมื่อตายจะออกจากกาย ล่องลอยไปหาที่เกิดใหม่ คำที่10 ศรัทธา ศรัทธา แปลว่า ความเชื่อ ความเลื่อมใส หรือความไว้วางใจ คำที่11 สัปดาห์ สัปดาห์ แปลว่า รอบ7 วัน เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ คำที่12 สุภาษิต สุภาษิต แปลว่า ถ้อยคำหรือข้อความที่เป็นคติคำสอน ให้ประพฤติ หรือไม่ประพฤติอย่างใดอย่างหนึ่ง คำที่13 ห้างสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้า แปลว่า เป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าหลากหลายประเภท คำที่14 ไหวพริบ ไหวพริบ แปลว่า ความสามารถในการคิดและตอบสนองอย่างรวดเร็ว และเฉลียวฉลาดต่อสถานการณ์ต่างๆ คำที่15 อัศจรรย์ อัศจรรย์ แปลว่า แปลกประหลาด